การนำส่งดอกเบี้ยเงินทดรองราชการเป็นรายได้แผ่นดิน ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สิบสอง วรรคสอง ดอกเบี้ยที่เกิดจากการนำเงินทดรองราชการฝากธนาคารตามวรรคหนึ่งให้นำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน ประกอบกับหนังสือกระทรวงการคลังที่กคศูนย์สี่หนึ่งศูนย์จุดสาม ทับวหกหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องการบัญชีและการควบคุมเงินทดรองราชการ กำหนดให้ส่วนราชการที่ได้รับวงเงินทดรองราชการ ถือปฏิบัติตามการบัญชีและการควบคุมเงินทดรองราชการ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไป ส่วนราชการเมื่อได้รับดอกเบี้ยรับจากบัญชีเงินทดรองราชการ ให้นำส่งเป็นรายได้แผ่นดิน โดยดาวน์โหลดใบ Pay in Slip เพื่อนำส่งที่ธนาคาร เมื่อนำส่งดอกเบี้ยที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการบันทึกในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย โดยการเข้าผ่านระบบ portal จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดย Login by Token ขึ้นหน้า Pop-up และกดโอเค ใส่รหัสผ่านจำนวน ห้า หลัก กดโอเค ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ ไปยังเมนูจัดเก็บรายได้นสศูนย์หนึ่ง การรับเงินของหน่วยงาน ระบุวันที่นำส่ง ระบุประเภทการรับเงินเป็น อาร์ เอ รายได้แผ่นดิน ระบุการอ้างอิงทั้งหมด สิบ หลัก ขึ้นต้นด้วย R ตามด้วยปีพศ และตามด้วย Running Number ระบุประเภทของเงินเป็นเงินสดทับเช็คผลประโยชน์ ระบุจำนวนเงิน และค้นหารหัสรายได้ โดยค้นหารหัส แปดสองหนึ่ง และเลือกรหัสที่ปรากฏ ระบุคำอธิบายเอกสารนำส่งดอกเบี้ยเงินรับฝากธนาคารเงินทดรองราชการ ไปสู่เมนูรายการจัดเก็บ ระบุรหัสบัญชีแยกประเภท และจำนวนเงิน ระบุรายละเอียดเพิ่มเติม และจัดเก็บรายการลงในตาราง จะปรากฏรายละเอียดที่เราได้จัดเก็บ กดจำลองการบันทึก กดบันทึกข้อมูล จะได้เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วย หนึ่งศูนย์ ประเภทเอกสาร อาร์ เอ รายได้แผ่นดิน ขั้นตอนของการบันทึกนำส่งเงิน เข้าสู่ระบบรับและนำส่งรายได้ คลิกนำส่งเงิน นสศูนย์สองขีดหนึ่ง นำส่งเงินแบบผ่านรายการ ระบุวันที่ในใบนำฝากโดยอ้างอิงจากใบนำฝาก ระบุประเภทเงินที่นำส่ง อาร์ หนึ่ง นำส่งรายได้แผ่นดินของตนเอง ระบุการอ้างอิง การอ้างอิงให้ระบุตามนสศูนย์หนึ่ง ระบุรหัสรายได้ให้ตรงกันกับที่จัดเก็บในนสศูนย์หนึ่ง ระบุคำอธิบายนำส่งเงินดอกเบี้ยธนาคารเป็นรายได้แผ่นดิน ไปที่เมนูรายการนำฝาก ระบุวันที่ในใบนำฝาก ประเภทเงินที่นำส่ง และประเภทเงินเป็นเงินสดทับเช็คผลประโยชน์ สิ่งสำคัญคือเลขที่ใบนำฝาก จำเป็นต้องระบุให้ถูกต้องเป็นเลขคีย์อ้างอิงจำนวน สิบหก หลัก จากใบ Pay in Slip ที่ได้จากธนาคาร ระบุจำนวนเงิน จำลองการบันทึก ตรวจสอบข้อผิดพลาดไม่มีข้อผิดพลาด บันทึกข้อมูล จะได้เอกสารนสศูนย์สองขีดหนึ่ง เลขที่เอกสารขึ้นต้นด้วยหนึ่งสอง ประเภทเอกสาร อาร์ หนึ่ง นำส่งรายได้แผ่นดินของตนเอง กรมงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทร ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง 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 แปด หก ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ถึง สามหนึ่งสาม